กลายเป็นข่าวใหญ่คึกโครมของวงการบันเทิงไทยนะคะ เมื่อ 17 มกราคม 2567 จากกรณีที่ทางด้านของคุณจูนเพ็ญชุลีนะคะ ภรรยาของนักร้องเสียงนุ่มอย่างคุณหนุ่มกะลา นั้นได้ชนะคดีหลังยื่นฟ้องสาวมือที่ 3 โดยงานนี้ค่ะศาลได้สั่งให้สาวมือที่ 3 นะคะ ต้องจ่ายเงินจำนวนสูงมหาศาลถึง 4 ล้านบาท พร้อมด้วยดอกเบี้ย ท่ามกลางกำลังใจจากชาวเน็ตนะคะ ที่เข้ามาแสดงความยินดีกับคุณจูนเพ็ญชุลีอย่างมากมายและหลังจากศาลตัดสินชนะคดีค่ะ ล่าสุดทางด้านของคุณจูนเพ็ญชุลีนะคะ นั้นก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วค่ะ โดยการได้โพสต์ Facebook ส่วนตัวเป็นครั้งแรก หลังชนะฟ้องสาวมือที่ 3 ค่ะ โดยหลังศาลตัดสินนะคะ ทางด้านของทนายพัฒน์หรือทนายส่วนตัวของคุณจูนเพ็ญชุลีนะคะ นั้นก็ได้ออกมาโพสต์ระบุข้อความเอาไว้ว่าคำพิพากษาวันนี้โดยให้เหตุผลสรุปรวมๆได้ว่า 1. ประเด็นว่าจำเลยกระทำผิดหรือไม่ เหตุผลคือมีตัวโจทก์เบิกความ พร้อมพยานเอกสารที่เป็นภาพถ่าย รวมไปถึงคลิปวิดีโอที่จำเลยกับสามีโจทก์นั้น แสดงออกต่อคนทั่วไป มีการไปเที่ยวด้วยกัน มีการไปเลือกซื้อสินค้า รวมถึงจำเลยเคยพูดกับพี่สาวของจำเลยว่า รับว่าคบหากันกับสามีโจทก์มาแล้ว 2 ปี จึงรับฟังได้ว่าจำเลยแสดงตน โดยเปิดเผยกับสามีโจทก์อันทำให้โจทก์นั้นมีสิทธิ์เรียกค่าทดแทนได้ตามประมวลกฎหมายแพ่ง และพาณิชย์มาตรา 1523 วรรค 2 ประเด็นเรื่องค่าเสียหายเหตุผลคือ โจทก์นั้นสำเร็จการศึกษาในระดับชั้นปริญญาตรีและประกอบอาชีพเป็นพนักงานบริษัท โจทก์กับสามีโจทก์มีการแต่งงานตามประเพณี มีสินสอด 1 ล้านบาท และในการแต่งงานมีการแถลงข่าวต่อหน้าสื่อมวลชน ทั้งก่อนเกิดเหตุครอบครัวของโจทก์นั้นมีความสุขดี แต่ต่อมาทำให้ครอบครัวแตกแยกขาดความรักความอบอุ่นถึงขั้นต้องรักษาพยาบาล เมื่อพิเคราะห์ถึงพฤติการแล้ว จึงกำหนดค่าทดแทนให้จำเลยชำระแก่โจทก์เป็นจำนวนเงิน 4 ล้านบาท พร้อมด้วยดอกเบี้ยตามกฎหมาย ผมสรุปได้เท่านี้เพราะต้องคัดคำพิพากษาฉบับเต็มอีกครั้งครับ เรื่องนี้เป็นวิทยาทานให้แก่สังคมโดยรวมครับ ต่อไปก็รอดูว่าจำเลยจะอุทธรณ์ตามสิทธิ์ของจำเลยหรือไม่ ถ้าถึงที่สุดเมื่อไหร่ก็บังคับคดีตามกฎหมายต่อไป และหลังจากศาลตัดสินนะคะล่าสุดนะคะ คุณจูนเพ็ญชุลีนั้นก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้ว โดยเธอนั้นค่ะได้เคลื่อนไหวเป็นครั้งแรกโดยการโพสต์ภาพผ่าน Facebook ค่ะหลังชนะฟ้องสาวมือที่ 3 โดยเธอนั้นค่ะออกมาโพสต์ระบุข้อความเอาไว้ว่า TikTok จริงของจูนคืออันนี้ค่ะ ไม่ค่อยได้โพสต์อะไรหรอกค่ะ อันที่แชร์กันเนี่ยของปลอมนะคะ ท่ามกลางกำลังใจจากชาวเน็ตค่ะที่เข้ามาให้กำลังใจ แล้วก็เข้ามาแสดงความยินดีกับคุณจูนเพ็ญชุลีอย่างมากมายและคุณจูนเพ็ญชุลีนะคะ นั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความอีกครั้งว่า ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามแล้วก็ส่งกำลังใจมานะคะ ขอบคุณศาลท่านที่เมตตาให้ความเป็นธรรมค่ะ เราก็ได้ใช้สิทธิ์ตามกฎหมายปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเองอย่างเต็มที่แล้ว จากนี้ก็ขอใช้ชีวิตให้มีความสุขอยู่กับลูกค่ะท่ามกลางกำลังใจจากชาวเน็ตนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็คอมเมนต์แสดงความยินดีอย่างมากมายค่ะ